วันนี้พี่แก้วไปตลาดแล้วก็เห็นเขาขายกุ้งตัวเล็กๆแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้พี่แก้วซื้อมานะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะทุกคนหนึ่งกิโลนะคะ พี่แก้วว่าจะนำมาทำเป็นกุ้งแห้งสักหน่อยนำมาเอาส่วนหัวของเขาออกให้หมดเลยนะคะ
ก็
แล้วก็ล้างทำความสะอาดสักประมาณ สามสี่ รอบค่ะ ล้างจนสะอาดแบบนี้เลย
วันนี้จะทำกุ้งแห้งสูตรเร่งรัดค่ะ ไม่ถึงวันก็ได้กินแล้วนะคะ
ไม่ต้องง้อแดดกันเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกุ้งแห้งด้วยกันล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็นำกุ้งมาลวนค่ะ
ค่ะ
ก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ลวนกุ้งจนสุกนะคะ ให้สีสวยประมาณนี้เลยค่ะ สีสวยน่ากินมากเลยค่ะทุกคน พอกุ้งสุกแล้วนะคะ เราก็ยกลงจากเตาแล้วก็นำไปสะเด็ดน้ำเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ทำไปชิมไปนะคะ หอมอะค่ะทุกคน แล้วกุ้งก็อร่อยด้วยค่ะ กุ้งสดๆด้วยนะคะ เนื้อของเขาก็จะหวานแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ พี่แก้วก็จะพักทิ้งไว้ให้เขาเนี่ยพอหมาดๆน้ำค่ะ จากนั้นก็จะนำมาอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็จะนำมาเกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้พอบางๆแบบนี้นะคะ ไม่ใส่แบบว่าแน่นจนเกินไป พี่แก้วไม่มีกระดาษรองนะคะ ก็ใช้วิธีนี้ได้เลย เพราะว่าหม้ออบแบบนี้นี่ล้างทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ อบรอบแรกก็จะใช้ไฟอยู่หนึ่งร้อยหกสิบองศา ใช้เวลาสิบห้านาทีค่ะ ระหว่างรอก็อดใจไม่ไหวค่ะ ก็กินเล่นไปพลางๆค่ะ
ตัวนม อืม
นี่อบครั้งแรกเสร็จไปแล้วค่ะทุกคน หน้าตาออกมาสวยเลยนะคะ แล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ พี่หานชิมแล้วนะคะรสชาติกุ้งแห้งที่เราทำเองเนี่ยก็ออกมาจะไม่เค็มเลยค่ะ
รส บางทีถ้าเราไปซื้อเองที่ตลาดเนี่ยบางเจ้าก็จะเค็มจนเกินไปและบางเจ้าก็จะใส่สีด้วยนะคะกินเองเราก็จะได้กุ้งแห้งที่สดใหม่แล้วก็อร่อยถูกใจถูกปากเราด้วยค่ะทุกคน
ค่ะ อืมทอดเลยก็ได้ อืม กุ้งหนึ่งกิโลก็จะทยอยแบ่งอบเป็นสี่ครั้งค่ะ กว่าจะหมดนะคะก็อบไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ถ้วยนี่นะกับมือนะ
อ่าสวยไหม
ใช่ใช่เออไปไปทำทอดอันนั้นน้ำพริกได้ค่ะ
ก็อะไร
ทอดน้ำพริก
ทำน้ำชุบไหนเราชิมเลยไม่เข้ม
อร่อย
เห็นไหมเก่งไหม
เก่งค่ะสวยด้วย
สวยนะ
อืมน่าได้อีกส้มตำนะ
ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวทำส้มตำไหมวันนี้แม่พี่แก้วก็มาที่บ้านนะคะ เพราะวันนี้หมอนัดอีกแล้วค่ะ แม่ก็ซื้อกุ้งมาให้อีกแล้วค่ะทุกคน
แม่ก็ย่างกุ้งให้หลานๆไปพี่แก้วก็อบกุ้งแห้งของพี่แก้วไปนะคะ
พออบรอบแรกเสร็จก็จะอบซ้ำอีกรอบนึงนะคะ รอบที่สองนี่จะอบให้เขาแห้งสนิท แล้วก็จะใช้ไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาใช้เวลาแค่สิบนาทีพอค่ะ
ไม่ต้องเอาไปแบ่งแบ่งไปได้ไหม
แกงค่ะ
แบ่งไหมคะ
แบ่งค่ะพาไปตำน้ำพริกค่ะ
แม่เท่าอยู่ด้วยจังนี่อันนี้ แม่เท่าทำน้ำจุ้มมาได้ไงคะ
ทำน้ำจิ้มกุ้งค่ะ
แม่เท่าแม่เท่าดูหน่อยสิคะ แม่เท่าทำสูตรใส่ถั่วใส่ถั่วตัดใช่ไหม
ใช่
อยากจะบอกว่าน้ำจิ้มสูตรถั่วตัดของแม่อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน จิ้มกับอะไรก็อร่อย
และนี่ก็คือกุ้งแห้งที่เราทำเองในงบหนึ่งร้อยบาททำออกมาแล้วได้เยอะเลยค่ะทุกคน